เรียนหรือยัง เรียนหรือยัง ไอ้โสตังมาร้อยดิ ชื่ออะไรลูกขาไปโดนไฟเหรอ
จอรถ มัน
ท่อรถ ไม่เป็นไรลูกมาเอาตังไปกินขนมมาลูกมา นี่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 ตาให้ตัง กินขนมนะ <laughs> ระวังโดนไฟลูกหลานคนที่เท่าไหร่เนี่ย
คนที่สอง
คนที่สองเลยคนที่หนึ่งเรียนที่ไหนอ่ะ
แข้ง
อ๋อเหรอเอาไปเรียนตามกันไปนะนี่ สวัสดีไหนไหนหลังไหนมา
ยาสม่ำเสมอดีก็
อืม
ครับ
หัวใจ
สมองตีบ
อ๋อ อยู่กันกี่คนแล้วเนี่ย
คนตายายครับ
สองคนตายาย โอ้โห ได้บ้านใหม่ โอเคเนาะ
ครับครับ
อยู่ดีขึ้นนะ
อยู่ดีขึ้นครับผม
อยู่ดีขึ้นนะมาเอาของมาตั้งทางนี้มา โอเคนะ <laughs> ยิ้มหวานเนี่ย ยิ้มหวานเนี่ย
ดีกว่า
โอ้โหพอลำบากจังเลย
ไม่เป็นไร
โอ้โหนี่คงชั่วหน่อยแล้ว
จีบเขาตอนอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืมสิบเก้าสิบหก
ฮะ
เอ้ยสิบเจ็ด
สิบเจ็ดหรือ
ผมสิบเก้า
อายุสิบเก้าจีบคนสิบเจ็ด
อ่า เรียบร้อย
ตอนนั้นอายุสิบเก้าจีบคนอายุสิบเจ็ดบอกเรียบร้อยเออเอามา โอเคนะยายนะไปไปหวัดดีหวัดดีเป็นกำลังใจให้มาขอบคุณทุกคนเลยนะที่ช่วยกันดูแลเนาะ โอเคช่วยกันดูแลตายายนะโอเคขอบคุณมาก